สวัสดีครับวันนี้ร้าน sp อะไหล่แต่งครับ แล้วก็ช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งครับ วันนี้เราจะมารีวิวการประกอบข้อเหวี่ยงนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามนะครับ เป็นเทคนิคในการประกอบข้อเหวี่ยงเข้าแข้งนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้ตรวจสอบตัวนี้นะครับ มันอาจจะทำให้เครื่องคุณพังได้เลยนะครับ มันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่ามันเป็นส่วนสำคัญในของเครื่องยนต์เลย เพราะว่ามันคือระบบเลี้ยงน้ำมันของการสูบนะครับ ซึ่งวิธีการเช็คนะครับ เราต้องมีน้ำมันเครื่องนะครับ ที่เป็นตัวบีบนะครับ ฉีดเข้าไปบริเวณรูก้านนะครับ รูแขนข้อเหวี่ยงนะครับ หยดเข้าไปนะครับ หยดเข้าไปบริเวณแขนข้อเหวี่ยงนะครับ ซึ่งแขนข้อเหวี่ยงที่มีเจาะรูนี้นะครับ มันจะมาจากแข้งฝาครอบเครื่องนะครับ ซึ่งปั๊มจะเป็นตัวดันขึ้นมานะครับ จะเข้ามาเลี้ยงคลัตช์แล้วก็เลี้ยงแขนข้อเหวี่ยงนะครับ เมื่อเราหยอดทำการหยอดน้ำมันไปแล้วนะครับ น้ำมันจะต้องไหลมาที่ตัวก้านนะครับ จะต้องมีน้ำมันเยิ้มนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะต้องเยิ้มออกมาลักษณะนี้เลยนะครับ ถ้าเราหยอดไปแล้ว น้ำมันไม่เยิ้มปลายก้านนะครับ แสดงว่ารูในแขนนะครับ มันตันนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการประกอบไปแล้วนะครับ ติดเครื่องไปแล้วนะครับ เมื่อเราขี่ด้วยความเร็วสูงๆนะครับ มันจะเกิดความร้อนนะครับ และเกิดการเสียดสี เมื่อน้ำมันไม่อยู่ในข้างในนะครับ จะทำให้ลูกปืนแตกนะครับ จะทำให้ก้านคอนเร็วนะครับ แล้วก็ถึงขั้นก้านล็อกอยู่นิ่งเลยนะครับทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้เยอะเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการเช็คข้อเหวี่ยงก่อนประกอบเข้าเครื่องนะครับ ที่ไม่ควรมองข้ามนะ ซึ่งมันจะเป็นจุดเล็กๆนะครับ แต่มันสำคัญไม่แพ้อย่างอื่นของเครื่องยนต์เลย มันคือองค์ประกอบรวมๆครับ ที่คุณไม่ควรมองข้ามครับ ถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับชมนะครับ แล้วก็ถ้า EP หน้าเรามีเทคนิคในการประกอบเครื่องอะไรใหม่ๆมา หรือจะมีการแนะนำอะไรในการประกอบเครื่องให้ใช้ได้นานนะครับ เราจะมีมันลงใหม่ครับ กดติดตามไว้ด้วยครับ ฝากช่อง YouTube sp อะไหล่แต่งไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ